โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่โฮโอแคทก็ วันนี้นะผมก็จะมาแจกโปรนะครับเสกผลนะผมก็ เอ่อเป็นสคริปต์โฮครับนะครับก็อันนี้เขาไม่ได้จ่ายผมนะครับ ก็น่าจะเป็นผมไม่รู้ว่านะสคริปต์อื่นเสกได้ไหมนะผมแต่สคริปต์นี้ น่าจะเสกได้นะอยู่นะครับผมก็ผมได้ไปทดสอบมาแล้วนะครับผมก็ เรามาดูกันว่าแบบมันจะกินได้จริงไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสกให้ดูก็ เรารันสคริปต์เลยนะครับผมอ่า ผมก็จะทำการรันสคริปต์เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสคริปต์นะ โอเค โอเครอมันรันสคริปต์นะครับผม ให้มันมันเด้งรัวๆเลยเนี่ย ไว้นี่นะครับผม โอเคนะครับรอสักครู่นะครับผม ก็ไอสคริปต์ตัวนี้ก็ มันอันนี้ได้เลยนะทุกคนแบบแปลงร่างอะนะ เออแบบแปลงร่างเป็นตัวอื่นเท่ๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผม มาแล้วนะครับผมนี่ โอเค แล้วก็ ให้ไปที่อ่าเพจไอตรงเลื่อนมานะไปตรง mod นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผม view ให้เรากด admin command นะครับผมอ่ะ กด กดนะครับผมอ่ะกดกดแล้วก็กด view นะครับผม อันนี้นะครับผมนะ มันก็จะขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ใช้อะไรก็ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ดูเอเสกผลเลยแล้วกันนะครับผม อ่าให้เราพิมพ์นะครับผม ขีดนะครับผมขีดแล้วก็เลนนะครับผมเลนผมจะเอาสักหนึ่งพันลูกนะครับผมอ่ะ อันนี้นะครับผมอ่ะนะ นี่นะครับผม นะ มันก็จะผลมันก็จะ มาเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะผมนะดูนะทุกคนนะ นะดูดูเยอะมากนะครับผม อันนี้อันนี้ยังไม่หมดนะครับผมอันนี้ผมคือสั่งให้มันเสกมาหนึ่งพันลูกนะครับผมก็ อ่าแล้วก็รอดูมันนะ ว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะก็เดี๋ยวผมจะลองกินดูนะผมว่าจะกินได้ไหมนะอ่ะสาม สอง หนึ่งโอเคลองกดกินดู โอเคโอ้โหตอนนี้แรงมากนะผมก็ไม่น่าเสกมาเยอะขนาดนี้เลยนะ กดอีทเลยแล้วกันนะครับผม เหมือนจะไม่ได้นะครับผมนะ มันเหมือนจะไม่ได้นะครับผม โอเค แล้วก็ออกมาเลยแล้วกันนะผมโอ้โหดูนะทุกคนผลเต็มตัวเลยนะครับผม ผลเต็มตัวทุกคน นะ โหผลสายฟ้านะทุกคนโอ้โหเต็มเลยอ่ะ ในนี้น่าจะมีผลมังกรอยู่นะผมว่านะ น่าจะมีเยอะอยู่นะทุกคนโอเคผมขอ reset ตัวแล้วกันเพราะว่ามันมีอะไรไม่รู้บังหน้านะครับผม โหแหลกมากเลยไม่น่าเสกมาเยอะขนาดนี้เลยนะผมก็ ผมน่าจะเสกสักแค่ร้อยลูกนะโอ้โหดูดิ นี่นี่อะไรกัน โคตรเยอะโคตรเยอะโคตรโหดโคตรเยอะ โคตรแรกเลยทุกคน โอ้ตัวตัวนี้ตีด้วย เฮ้ยผลมังกรว่ะ คน ผลมังกรว่ะ ดูดิ นี่นะผม ได้ผลมังกรด้วยนะ ก็เยอะมากประมาณนี้เลยนะผมก็ มันกินไม่ได้นะผมนะเออสุดท้ายมันก็กินไม่ได้อยู่ดีนะผมก็ คือก็เสกเสกมาเล่นๆเฉยๆนะผมว่าแบบ คนอื่นผมไม่รู้ว่าเห็นไหมนะผมคนที่อยู่ในเซิร์ฟนะผมผมไม่รู้นะเห็นหรือเปล่านะครับผม ผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคนอื่นเห็นไหมนะ แต่ถ้าเห็นก็น่าจะแบบเอาไปเสกแกล้งคนอื่นนะแบบโอ้โหผลอยู่ดีก็ตกลงมาจากฟ้านะผม นะประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวผมก็จะอ่าลองใช้สคริปต์อย่างอื่นบ้างนะผม โหค้างเลย ก็สคริปต์แปลงร่างนะครับผมก็ ให้เรานะครับผมอ่าไปตรง mod เหมือนเดิมนะ แล้วก็ไป ไปตรง mod แล้วก็เราให้เรากดตรงนี้ก่อนนะครับผมให้เรากดอ่านี่นะอ่าสิบห้า to อาร์ หก อ่าให้เรากดนะครับผม อ่ามันก็จะกลายเป็น อาร์ หก นะถามว่าทำไมต้องเป็น อาร์ หก นะครับเพราะว่า มันจะทำให้แบบ ใช้สคริปต์แปลงร่างได้นะผมผมก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันอ่าแต่ผมเขาให้กดผมก็กดนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างเป็นนี่โจทาโร่ ได้ปะ มันจะค้างนะครับผม โคหลุดเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเข้าใหม่นะครับผม มันหลุดนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเข้าใหม่ได้เลยแล้วกันนะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็รอสคริปต์โหลดนะครับ ผมได้การกด execute ไปแล้วนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็ ค้างอยู่แป๊บหนึ่งนะ โอเค รอมันแป๊บหนึ่งนะผมโอเคนะครับ ตอนนี้ก็สคริปต์ก็ขึ้นมาแล้วนะผมมา ให้เรานะครับ อ่า ไปที่ตรงนี้นะ ไปที่ mod นะครับผมนี่ อ่า เฮ้ย อะไรอะ Triple White โยรุ อ่า เดี๋ยวผมจะลองกดดูแล้วกันนะผม แป๊บหนึ่งนะ นี่ลองกดดู นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นะผม Triple Dark Blade นะผมโห โคตรเท่ทุกคนดูดิ เยสเค ผมไปทำให้ปกคลิปละ โคตรเท่โคตรเฟี้ยว โอเคนะผม ต่อไปแล้วก็ทำอะไรต่อดีนะ ก็เดี๋ยวจะลองแปลงร่างดูนะผม ลองแปลงร่างดู เป็นไอ้ Master of Element ละกันนะผม แล้วเหมือนจะหลุดเลยนะผมก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นะ เขาน่าจะน่าจะโดนแก้แล้วมั้งนะ หรือไม่ก็น่าจะเป็นที่เครื่องผมแล้วก็ ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีอะไรมากนะ ผมก็มันผมก็ไม่รู้ทำไมมันหลุดนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย